สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือข้อความจากความรัก Random อี พี ที่ สิบเจ็ด แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ จักรวาลหรือว่า Universe มีอะไรอยากที่จะบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก เป็นข้อความที่คุณควรจะต้องรู้ เพราะมันอาจจะมีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณหรือว่านะคะ มีบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรักที่คุณควรจะต้องรู้ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ มีอะไรอยากจะบอกกล่าวคุณในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าดึงดูดกับพลังงานคลิปคลิปนี้กดยอมรับด้วยพลังงานบวกได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้ยังไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่หรือว่ายังไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกนะคะที่ตรงกัน ก็สามารถเลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ นี่อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณ แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วที่คุณได้พบเจอคลิปคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย และขอขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง Facebook Instagram และ ไลน์ แอดใหม่นะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะว่ามีข้อความอะไรบ้างนะคะที่คุณนะคะควรจะต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ข้อความแรกมาเลยค่ะนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือที่คุณที่คอยดูแลปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ อยากที่จะบอกคุณว่าไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้นะคะ ขอให้คุณมีความเชื่อนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าคุณมีความเชื่อมากพอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็คอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ คอยเตรียมที่จะมอบสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในเวลาที่เหมาะสมสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว สำหรับท่านทั้งหลายแล้วคุณยังเหมือนเด็กน้อยของท่านอยู่นะ ดังนั้นการจะส่งอะไรมาให้ก็ต้องดูความเหมาะสมว่าเหมาะสมกับช่วงเวลาหรือยัง เหมาะสมกับช่วงเวลานี้หรือยัง เหมาะสมกับ vibration ในช่วงเวลานี้หรือยังที่คุณอ่ะควรจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง แล้วยังไงต่อนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่เคียงข้างคุณ คอย support คุณ แต่จะส่งผ่านความรักจะของพวกท่านนะคะ มายังคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนนะคะ หรือแม้แต่คุณพบเจอคลิปนี้ หรือความรักจากผู้อ่านที่อยากที่จะมอบให้กับคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้อง หรือแม้แต่ตัวคุณเอง ความรักนะคะ จะถูกส่งผ่านมายังสิ่งรอบรอบข้าง เพื่อที่จะเติมเต็มให้คุณเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักให้มากที่สุด เพื่อที่นะคะในเวลาไม่ช้าไม่นานนะ คุณก็จะได้รับนะคะ ความรักที่คุณปรารถนานะ รักที่คุณปรารถนาน่าที่จะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่และกว้างขวาง เป็นความรักที่คุณต้องการความสมบูรณ์แบบ ดังนั้นก่อนที่จะได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็บอกว่าให้เติมตัวคุณเองนะคะ ให้เป็นแมกเนติก คือดึงดูดนะคะ เป็นคลื่นแม่เหล็กนะคะ ลูกใหญ่ๆ ดวงใหญ่ๆ ดึงดูดเอาความรักและสิ่งที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นเงินทองโชคลาภกัลยาณมิตรเนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตคุณแล้วมันจะต้องเป็นพลังงานที่ถูกต้องบริสุทธิ์ด้วยเช่นเดียวกันนะ เอาละอีกหนึ่งใบนะคะ ขอให้คุณเปล่งประกายแสงสว่างในตัวคุณออกมาเถอะค่ะนะคะ คุณมีพลังงานที่ดีนะคะ คุณมีสิ่งดีๆรอบตัวนะคะ ดังนั้นสิ่งที่พระเจ้าหรือจักรวาลอยากจะให้คุณทำก็คือว่าเปล่งประกายความดีงามในตัวคุณออกมาค่ะนะคะ เหมือนกับที่คุณนะคะ ทุกครั้ง เวลาที่คุณได้รับอะไรในแต่ละวันนะ เงื่อนไขของความรักก็คือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะให้คุณน่ะมีความสุขให้ได้ในแต่ละวันนะคะ อย่างน้อยๆก็จะต้องหนึ่งเรื่องหนึ่งอย่าง มีความสุขให้เหมือนกับใจเราอะไปอยู่บนสวงสวรรค์ และเมื่อถึงเวลานั้นคุณจะมีความรู้สึกอิ่มเต็มมากๆในเรื่องราวของความรัก ไม่ร้อนรนกระวนกระวาย ไม่โหยหา ไม่คิดอยากได้อยากยื้อแย่งชิงของของใครมานะคะ แล้วก็รอความรักที่แท้จริงรอคู่แท้อย่างมีความสุขไปพร้อมๆกันกับการขับเคลื่อนด้วยเพื่อที่จะได้พบเจอความรักของคุณ ถ้านั่งอยู่เฉยๆแล้วบอกว่ามีความสุขจินตนาการแล้วฟินแล้ว เดี๋ยวได้แน่อันนั้นเพ้อแต่ถ้ามีเป้าหมายว่าอยากจะได้คู่คู่ของคุณเป็นแบบไหน Dream List นะคะ ส่งเป็นภาพเลยนะคะ เป็นภาพนะคะ เหมือนจอมอนิเตอร์เลื่อนเลย ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็น ให้จิตได้สำนึกรับรู้ แล้วก็ถามตัวเองว่าโอเคละ เราจะพบเจอเขาหรือเธอคนนั้นได้ทางไหน แล้วก็ดูคนที่เขาสำเร็จ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ การที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนบิดนิดเดียวนะคะ มันจะนำพาให้คุณอะเกิดลาภผลแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่โชคดีในทุกเรื่อง ไม่ใช่แต่แค่เรื่องความรักนะ เรื่องชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกัน นี่คือข้อความหรือว่าผู้อ่านมองดูว่าเหมือนกับเป็นเคล็ดลับดีๆเลยนะ ที่พระเจ้าอ่ะอยากจะมอบให้คุณนะคะ อย่าตัดสินใคร เพราะพระเจ้าจะตัดสินคุณ อันนี้ว่าด้วยเรื่องของคามา อยากได้คู่ที่ดีก็ต้องทำกรรมดีนะคะ อยากได้คู่แบบไหนตัวคุณเองก็จะต้องเป็นแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาต่อกันสิคะว่า Mother Mary นะคะ มีอะไรอยากที่จะเสริมเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของความรักของคุณนั่นเองนะคะ ข้อความจากความรักคนนี้เสริมเพิ่มเติมเลย giving and receiving นะคะ จง balance นะคะ เป็นผู้ให้และผู้รับที่เท่าเทียมนั่นหมายความว่าอะไร ในความรักความสัมพันธ์สิ่งที่คุณเผชิญอยู่ หรือสิ่งที่คุณจะต้องทำในภายภาคหน้าเมื่อมีความรัก ให้เขาเสมอเหมือนเท่าเทียมนะคะ กับที่เขาให้กับเรา นะแต่จะต้องมีความรักและห่วงใยความรู้สึกตัวคุณเองก่อนให้มากเข้าไว้ เพราะคู่ของคุณเวลาที่เขาเข้ามาเขาก็จะรักและแคร์ความรู้สึกเทียบเท่าเสมอเหมือนกับที่คุณแคร์ความรู้สึกของตัวคุณเอง ถ้าคุณเป็นฝ่ายให้ให้ให้อยู่นั่นแหละนะเขาไม่ได้ขอคุณก็จะให้อันนั้นไร้ค่านะคะ แต่ถ้าคุณให้เท่าๆกับที่เขาเป็นฝ่ายให้ และรู้จักขอบคุณ รู้จักชื่นชมยินดี ชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาให้ บอกเลยค่ะว่าคู่รักของคุณจะรักคุณมากขึ้น หรือแม้แม้แต่ในเวลานี้คุณยังไม่ได้เจอใครเลย แต่คุณรู้จักขอบคุณตัวเองที่ให้โอกาสตัวเองได้มีความสุข ให้โอกาสตัวเองได้มีความเชื่อ ให้โอกาสตัวเองได้เปิดโอกาสได้เริ่มต้นมีความรักอีกครั้ง คุณก็จะได้เจอคนที่เข้ามาเติมเต็ม อีกทั้งยังหมายถึงว่าความรักที่คุณจะได้เจอนับจากนี้จะเป็นความรักที่เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ เขาให้คุณก็เท่าเทียมกับที่คุณให้เขา การ์ดพลังงานนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเป็นการ์ดของ อ่า justice นั่นเองนะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลแน่ๆนะคะ แล้วคุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้รับทุกสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทไปอ่ะกลับคืนมานะคะ เป็นสองเท่าเลยทีเดียว แล้วยังไงต่อนะ เอาละค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ การอธิษฐานภาวนานะคะ มันจะก่อเกิดปาฏิหาริย์ได้รวดเร็วขึ้นนะคะ คุณจะได้รับคำตอบนะคะ เร็วขึ้น ขึ้นอยู่กับใจของคุณว่าคุณมีความสงบและสดับฟังเสียงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากแค่ไหน การ์ดใบนี้ยังบอกอีกด้วยว่าคุณจะได้พบเจอความรักที่เรียกได้ว่า healthy ไม่ใช่ unhealthiness นะคะ เป็นความรักในแบบที่ทำให้คุณสบายใจมีความสุขนะคะ เป็นความรักแบบที่คุณไม่ต้องมานั่งทุ่มเทนะคะ เพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความรัก แต่คุณจะได้คนที่เขาเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตคุณมีความสุข แล้วก็เสริมเพิ่มเติมบุญญาบารมีร่วมกัน คุณคนนี้คุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้เหมือนกับเป็นปาฏิหาริย์นะคะ เพราะมาผ่านทางคำอธิษฐานภาวนาในใจของคุณนั่นเอง ถ้าใครอธิษฐานไปแล้วให้วางใจได้ ไม่ต้องอธิษฐานซ้ำๆ เพราะเดี๋ยวข้อความมันจะสับสนนะ ถ้าใครขอไว้แล้วบนขออะไรไว้แล้วให้วางใจ แล้วก็หน้าที่ของคุณคือเตรียมรอรับอย่างเดียวแล้วนะ ไม่ต้องไปวิ่งแบบไม่ต้องพยายามวิ่งแก้บนหรือว่าที่ไหนเพิ่มเติมเพื่อให้สำเร็จเร็วๆนะ หน้าที่ของคุณคือคุณกำลังจะได้รับความรักและคู่รักคุณเดี๋ยวนี้แล้ว หรือว่าได้รับแล้ว ให้รอผลผลิตที่งอกเงยได้แล้ว ไม่ต้องพยายามไปวิ่งหรือว่าดิ้นรนเพื่อที่จะวอนขอนะคะ เพิ่มเติมอีกนะ ไม่ต้องขอ จากที่ไหนอีกแล้ว หรือถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานขอก่อนนอนไปแล้วนะคะ หรือว่าขอกับหินมงคลวัตถุมงคลที่รับจาก Channel ไปแล้ว ก็ให้วางใจได้เลย ขอเรื่องอื่นได้แต่ว่าไม่ต้องขอซ้ำนะคะ เอาล่ะ ในท้ายที่สุดนะคะ ชีวิตคุณความรักของคุณนับจากนี้เหมือนเกิดใหม่นะคะ คุณจะเกิดใหม่ในลักษณะที่คุณมีความเชื่อในความรักแบบที่มีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น จากประสบการณ์จากการเรียนรู้แล้วก็จาก karma relationship ที่คุณเคยเจอนะ คู่ karma ก็คือหมายความว่าเข้ามาเรียนรู้แล้วว่าอะไรใช่ไม่ใช่ อะไรชอบไม่ชอบ ดังนั้นนับจากนี้ชีวิตของคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าจะไม่ก้าวพลาดซ้ำแล้วนะ แล้ว vibration คุณก็พร้อมแล้วนะคะ คุณเติบโตเพียงพอแล้วที่จะได้รับความรักดีๆนั่นเองนะคะอ่ะ energy ด้านหลัง Mother นะคะ คุณจะได้รับความอบอุ่น ความสุข ความสงบ ความสบายใจจากความรักที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะว่าคุณเกิดมาบนโลกใบนี้มีเหตุมีผล ดังนั้นขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณเป็นที่รักของผู้ที่ให้กำเนิดคุณมานะคะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อเลยนะคะ ว่าด้วยเรื่องของข้อความจากความรักนะคะ ผลนี้ว่ามีอะไรบ้างที่คุณควรจะต้องรู้อีกบ้างนะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณทุกท่านที่ดึงดูดคลิปนี้นะคะ ข้อความคลิปนี้นะเต็มไปด้วยเคล็ดลับมากมาย อย่าลืมเอาไปปรับใช้นะคะ หลายๆท่านก็สำเร็จไปแล้วยินดีด้วยขอให้คุณที่รับชมคลิปนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะ เอาละไหนดูซิอู้ Queen of Swords ความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ ความอดทนนะ จะนำพามาซึ่งชัยชนะนั่นเองนะ แล้วยังไงต่อนะ ว่า Six of Swords การก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงค่ะ และ Eight of Wands คุณจะได้รับข่าวดีข่าวคราว หรือว่าคุณมีเกณฑ์การจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในเรื่องราวของความรัก หรือว่าได้ข่าวดีในเรื่องราวของความรัก ข่าวดีนี้เนี่ยอาจจะเป็นข่าวดีที่คุณเฝ้ารอคอย หรือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่คุณคาดหวัง Four of Swords ค่อนข้างที่จะแน่ชัดว่าถ้าคุณรอคอยนะคะ ข่าวสาร รอคอยเรื่องราวดีๆ หรือแม้แต่รอคอยที่จะได้พบความรักดีๆนะคะ คลิปนี้ไม่ผิดหวังแน่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ ในลักษณะที่เรียกว่า Queen of Swords ออกมาบอกว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวคุณเองเวลานี้ดีมากๆแล้ว และมันก็ก้าวหน้าแล้วนะ คืบหน้าแล้วนะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จนับจากนี้นะคะ อาจจะ แปด วัน หรือว่า แปด อาทิตย์ขึ้นไปบวกลบ มีเกณฑ์ว่าถ้าคุณอยากได้พบเจอความรักที่ดี คุณมีแนวโน้มจะได้แน่ๆนะคะ หรือถ้าคุณรอคอยข่าวดีจากคนในดวงใจของคุณ คนที่เขาก็ดีกับคุณไม่เลวเลยทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็ชอบเขาอยู่ไม่ใช่เบา แล้วก็ข่าวดีก็คือความสัมพันธ์จะดีวันดีคืน จะมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ ใครบางคนที่คุณไม่ได้พูดคุยด้วย หรือว่าคุณบล็อกเขาไปแล้วในเวลานี้นะคะ เขาอาจจะกลับมาคุกเข่าขอโทษคุณเลยทีเดียวนะ อาจจะกลับมาขอโทษ รู้แล้วสำนึกผิดแล้วในลักษณะนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะ มีใครบางคนอยากที่จะสื่อสาร อยากที่จะพูดคุยกับคุณแล้วเขาหรือเธอคนนี้มีความรู้สึกกับคุณมากๆเลยนะคะ มันมีว่าด้วยเรื่องของการ return ด้วยนะคะ energy ของ Six of Swords เนี่ย นั่นหมายความว่าใครบางคนที่เรียกได้ว่ารอคอยความสัมพันธ์ให้มันพัฒนามากยิ่งขึ้นนะ ผลนี้มีเกณฑ์ว่ามันจะมีเกณฑ์การพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เรียกได้ว่าจบสวยต้องบอกว่าแบบนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้คุณฝากไว้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นเรื่องของเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วมันจะลงตัวไปได้ด้วยเวลาที่เหมาะสมอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ เอาล่ะ แล้วยังไงต่อนะ ขอข้อความจากความรักนะสำหรับคุณค่ะ ว้าว Nine of Overall ค่ะ เรื่องบางอย่างนะคะ คุณค่อนข้างจะมีความกังวล หรือในเวลานี้มีใครบางคนกังวลเกี่ยวกับตัวคุณอยู่ เดี๋ยวเรามาเปิดให้หมดแล้วก็ว่ากันทีเดียวเลยนะ ขอข้อความจากความรัก Five of Coins ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ Ten of Overall ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณ ว้าว ขอให้หนึ่งใบสำหรับบทสรุปนะ ว้าว Two of Stick หรือว่า Two of Wands นั่นเอง เดี๋ยวที่ด้านหลังเป็น Queen of Swords ขึ้นสองครั้งไม่ธรรมดาเลยนะ เอาล่ะ ข้อความจากความรักคนนี้ไม่ว่าคุณจะพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม แต่ว่า แนวโน้ม <laughs> ผู้อ่านเสียงหลงเลยนะ เพราะปกติจะไม่ค่อยจะอ่าน นะคะ ในลักษณะที่เรียกได้ว่า reconciliation หรือว่าใครบางคนจะกลับมา เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะหลงทางไปรอแบบผิดๆนะ แต่ว่าหนนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข้อความจากความรักของใครบางคนที่เขาหรือเธอคนนี้กำลังคิดถึงคุณอยู่มากๆ และคนคนนี้คือคนที่คุณทั้งคู่ปิดจบความสัมพันธ์ คือไม่ได้พูดคุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ด้วยสถานการณ์ความรักไม่ลงตัวค่ะ ในตอนนั้นเขาหรือเธออาจจะยังไม่พร้อม ตัวคุณอาจจะไม่พร้อม เขาอาจจะยังไม่พร้อมแต่ว่าในเวลานี้เหมือนต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระนะคะ ด้วยกันทั้งคู่ เป็นโสดด้วยกันทั้งคู่นะคะ หรือว่าต่างฝ่ายต่างเติบโตทางจิตวิญญาณนะคะ หรือว่าระยะเวลาที่ถอยห่างกันทำให้เริ่มเรียนรู้แล้วว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังมีความโหยหา ยังมีความคิดถึง ยังมีความผูกพัน ยังมีความต้องการอยากที่จะเจอเจอพูดคุยกันอยู่ แม้ว่าจะจบไปแล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่น่าจะเงียบกันไปสักพักแล้วนะคะ อาจจะสิบอาทิตย์ขึ้นไปก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นเดือนก็ได้ หรืออาจจะเกือบปี หรือว่าคนคนนี้คุณยังคิดถึงอยู่ แต่ก็มีความรู้สึกว่าเขาคงจะไม่กลับมาแล้วล่ะ มีเกณฑ์ว่าใครคนนี้ที่คิดถึงคุณมากๆ มีความรู้สึกกับคุณมากๆ อยากจะติดต่อสื่อสารกลับมาแล้ว เพื่อพูดคุย เพื่อเคลียร์ใจ คนคนนี้ก่อนหน้านี้อาจจะมีอีโก้เยอะหรือว่ายังไม่ได้ไปเจอเรื่องราวอะไรที่ทำให้เห็นข้อเปรียบเทียบ แต่ในเวลานี้เขาเห็นข้อเปรียบเทียบและแตกต่างแล้วก็อยากที่จะกลับมาขอโทษคุณนะคะ Energy Queen of Arrow คนคนนี้คุณอาจจะบล็อกเขา เพราะ Queen of Swords ขึ้นสองครั้ง ไม่คุณก็เขาเนี่ยอาจจะบล็อกกันเกิดขึ้น แต่มีเกณฑ์ว่าเขาจะปลดบล็อก หรือเขาจะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะมาส่องคุณหาโอกาสที่จะพูดคุยสื่อสารทำความเข้าใจนะคะ กับเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา Energy เขายังมีคุณอยู่คิดถึงค่ะ แล้วก็อยากที่จะให้มีเวลาที่ดีเหล่านั้นหวนคืน แต่ Energy ของคุณ Ten of Swords มันบอกว่าจบแล้ว นะคะ ทีนี้ปิดจบด้วย Two of Swords นั่นหมายความว่าพระเจ้าจะส่งหนทางมาให้คุณเลือกแน่ๆ คุณจะต้องเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าคุณจะผูกพันชีวิตไว้กับใคร กับคนที่เคยมีความรู้สึกหรือว่ากับ New Energy ที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าอยากจะบอก เพราะมีใครบางคนก็ยังแอบแอบรอคนคนนั้นด้วย เขากลับมาตามคำอธิษฐานภาวนาแล้วพร้อมกับคนใหม่ที่คุณขอ บางท่านอาจจะขอไปสองอย่างสองสิ่ง ว่าขอให้ได้พบเจอรักใหม่ที่ดี แต่ถ้าเป็นไปได้ขอให้คนคนนี้กลับเข้ามา คุณได้ทั้งสองอย่างแล้ว แล้วคุณจะต้องตัดสินใจเลือกให้ดีที่สุดว่าใครนะคะ คือคนที่คุณอยากที่จะมีไว้ในใจ แล้วก็อยากที่จะมีเขาหรือเธอคนนี้ไว้ในชีวิต ในกรณีที่คุณไม่มีใครเลย ข้อความออกมาบอกว่าในเวลานี้คุณอยู่คนเดียวแต่ยังมีความรู้สึกเหงาอยู่นะคะ แต่ว่านับจากนี้คุณจะไม่เหงาอีกต่อไปแล้วนะ เพราะคุณจะได้เจอ new relationship นะคะ เข้ามาทางโซเชียลมีเดียนะคะ เขามองเห็นคุณและรู้สึกปลื้มคุณมากๆ ชื่นชมในความที่คุณสามารถที่จะยืนหยัดได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ว่าในคลิปนี้ออกมาบอกว่าแม้ว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหน แต่ก่อนหน้านี้ก็อาจจะผ่านสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึก vibration ตกเหมือนกันนะ เข้มแข็งแค่ไหนมันก็มีมุมอ่อนแอที่ไม่มีใครเห็น มันก็มีมุมเหงา มันก็มีมุมอยากที่จะนั่งคุยกับใครบางคนเหมือนกัน แต่คุณอาจจะต้องยืนหยัดไม่ให้ใครเห็นน้ำตา ไม่ให้ไม่ให้ใครเห็นคุณอ่อนแอ เพราะคุณมีภาระหน้าที่ที่แบกเอาไว้อยู่ แต่นับจากนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าออกมาบอกว่าไม่เหงาแล้วนะ มีใครบางคนมองเห็นคุณ และเห็นคุณค่าของคุณเยอะมากๆ และเตรียมที่จะติดต่อสื่อสารกลับมานะคะ เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักและความรู้สึก ที่ energy นี้คุณอาจจะอยู่ในโซเชียลมีเดียหรือว่าอยู่ในเว็บเดทนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาทักทายพูดคุย แล้วคนคนนี้ชอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ลักษณะที่ว่า คุณถามอะไรไปเขาตอบนะ การตอบโต้การสื่อสารเนี่ยค่อนข้างที่จะมี commit แล้วก็โฟกัสไปที่การสื่อสารค่อนข้างเยอะ แล้วมันทำให้คุณรู้สึกสบายใจอย่างที่ผู้อ่านบอก คุณจะได้พบเจอความรักแบบที่มัน healthy นะคะ ไม่ใช่ unhealthy ก็แบบที่มันดีต่อสุขภาพ ความรักมันก็เหมือนอาหารใจอะอาหารของความรู้สึก อาหารทางจิตวิญญาณ ถ้ามันไม่ดีกินไปบ่อยๆ มันก็เป็นพิษ รักเป็นพิษ แต่คนนี้คุณเจอความรักที่ยิ่งอยู่ยิ่งโตวันโตคืน ยิ่งอยู่ยิ่งรักษาเยียวยาใจซึ่งกันและกันน่ะ แล้วคนคนนี้บังเอิญว่าเขาเป็นแบบนั้นซะด้วยสิที่คุณนะคะกำลังจะได้เจอ คุณจะเดินออกจากความเหงา ความเศร้า ความโดดเดี่ยวนะคะ ความกังวลอะไรใดๆนะคะ จะไม่ได้มาจากคนคนนี้ เพราะเขาค่อนข้างจะชัดชัดเจนกับ Queen of Swords ของเขานะ ว่าเขาซีเรียสจริงๆ มั่นคงจริงๆ แล้วก็ปรารถนานะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณด้วยจริงๆ จังๆนะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พัก ได้ผ่อนคลาย แล้วก็ได้พบเจอกับความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็มีความมั่นคง คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าชาวราศีสิงห์อาจจะให้โชคลาภคุณทางด้านความรัก คนนี้ energy ผู้อ่านมองดูว่าเลขเก้าเป็นเลขนำโชคนะคะ เอาละ ลักษณะของคนคนนี้ที่จะติดต่อเข้ามานะ New Energy เนี่ยผู้อ่านมองดูว่าเป็นคนที่ท่าทางสง่างามภูมิฐาน อายุอานามห่างกับคุณไม่เยอะนะคะ อาจจะเป็นคนไทยได้หรือว่าเป็น long distance ได้ แต่ว่ามันเป็นรักในลักษณะที่ใช้เป็นรักในลักษณะรักทางโซเชียลมีเดีย social distance ใช้เวลาพูดคุยเริ่มแรกได้ผ่านทางโซเชียล แล้วก็ถึงจะมีเกณฑ์ได้เจอเจอกันในชีวิตจริง ถ้าใครได้เจอแล้วนับจากนี้อาจจะ สิบ วันนะคะ ขึ้นไปมีเกณฑ์นัดเจอนัดออกเดทนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ก็อยู่ในช่วง เก้าถึงสิบ เดือน มันก็จะมี commitment เกิดขึ้น แต่ผู้อ่านยังไม่เห็นพลังงานของการแต่งงานดังนั้น นั่นหมายความว่าคุณมีเกณฑ์การจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคนที่เขาอะชอบคุณและชื่นชมคุณจริงๆ ก็จงให้โอกาสตัวคุณเองในการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในวันข้างหน้าอีกสักระยะหนึ่งนะคะ เตรียมพร้อมที่จะมีความสุขกับคนที่เขาเห็นคุณนะคะ เป็นที่รัก เตรียมพร้อมที่มีความสุขกับหนทางที่คุณตัดสินใจเลือกเดิน และเป็นหนทางที่ถูกต้องด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกคุณนั่นเองนะ คนคนนี้ที่จะเข้ามา อืม หน้าที่การงานเขาหน้าที่จะเกี่ยวกับวิศวกรนะคะ เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะคะ หรือคุณมีงานเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเรื่องวิศวกรออกแบบอะไรพวกนี้แล้วก็ได้เจอ เขาหรือเธอคนนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยก่อนที่จะไปถึงข้อความจากความรัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ อืม ในท้ายที่สุดอ่ะ คุณก็เป็นฝ่ายที่สมควรที่จะได้รับความรักกลับคืนมาสักทีนะคะ หลังจากที่คุณเป็นฝ่ายให้มานานแล้ว แล้วยังไงต่อนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ให้เกียรติตัวคุณเองให้มากๆนะคะ แล้วก็จงมีความสุขจงภาคภูมิใจในตัวคุณเองให้เยอะๆเลย เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ มันเหมือนกับแสงสว่างที่เปล่งประกายทำให้คุณยิ่งดูเฉิดฉายโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ Energy ในท้ายที่สุดนะคะ คุณมีภาพสะท้อนทางจิตวิญญาณ หรือคุณมีลางสังหรณ์แม่นยำ ลางสังหรณ์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ คุณไม่ต้องสงสัยว่ามาจากไหน มาจากพระเจ้า มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ และขอให้เชื่อได้เลยว่าลางสังหรณ์ในเรื่องที่ดีงามนั้นเกิดขึ้นจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่ทันขาดคำคุณได้พบเจอกับ Soul Connect นะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณหนนี้ที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนั่นเอง ดีใจด้วยจริงๆเลย เอาล่ะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณ คนนี้ขอสองใบนะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณสองใบนะคะหนนี้นะ เอาล่ะ ข้อความจากความรักออกมาบอกว่า ชีวิตคนเรามันก็เหมือนสตอรี่เรื่องหนึ่งนะ ชีวิตของคุณคุณแต่ละท่านที่พบคลิปนี้ก็เหมือนนิยายหนึ่งเล่มเหมือนสตอรี่เรื่องหนึ่ง ตัดสินใจเลือกที่จะเขียนนิยายรักของคุณให้มีความสุขที่สุด เพราะนี่คือชีวิตรักของคุณนะคะที่รัก เอาล่ะ แล้วยังไงต่อนะ ขออีกหนึ่งใบ I have a new understanding ความเข้าใจใหม่ก่อเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณได้เรียนรู้มามากมายเพียงพอแล้ว และความเข้าใจนี้แหละจะนำพามาสู่การที่คุณสามารถเดินไปถึงเส้นทางแห่งความรักของคุณ ได้ประสบความสำเร็จ ได้ชัยชนะ และอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ ภาพนี้นะคะ ล็อกเป้าไว้เลยว่าคุณได้คู่แท้ทางจิตวิญญาณจริงๆนะคะ เขาหรือเธอคนนี้จะเดินทางมาพบเจอคุณหรือคุณจะได้พบเจอเขาในเร็ววันนี้ ขอให้มีความสุขสมหวังในความรัก นี่คือสิ่งที่ว่าปรารถนาที่สุด พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ